สวัสดีครับ ผมพี่โต้ง IndyFarm นะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีงานที่จะต้องมาสะสางนะฮะหลายๆอย่าง ก็มี นาที่ยังดำไม่เสร็จนะแต่วันนี้เสร็จแน่นอนเหลืออีกหน่อยเดียว นะครับ แล้วก็เมื่อวานกลับมาก็ สะสางนะตัดหญ้าหน้าบ้านนะไปแล้วส่วนหนึ่ง นะแล้วก็ ถ้าวันนี้ดำนาเสร็จเร็วก็ จะสะสางหลังบ้านต่อนะครับ ตอนนี้ก็อาหารเช้าเรียบร้อยนะฮะ ผัดเผ็ดปลาดุก นะฮะ จากในบ่อตรงนี้ นะครับ ก็อร่อยนะ พี่ต้องทำอะไรก็อร่อย ครับอย่าเสียเวลาเราไปทำงานกันดีกว่านะสายแล้ว ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะต้นข้าวนะเป็นตัวอย่าง ระหว่างเอ่อ ต้นข้าวที่ทำจากนาหว่านกับ ต้นข้าวที่ทำจากนาดำนะ และการแตกกอการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ยมันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะ อันนี้คือที่ผมหว่านหว่านทิ้งไว้ลองทดสอบเมล็ดพันธุ์ข้าวนะฮะ ซึ่ง มีอายุ เท่ากับต้นฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้คือเอ่อ ต้นข้าวที่ผมแยก แยกมาจากตรงนี้ นะฮะเอามาดำ สังเกตนะครับ ต้นข้าวนะนี่นะจะเล็กนี่นะ แต่ดูตรงนี้ครับ พอมันเป็นต้นเดียวเนี่ยเราจับแยกแล้วเนี่ย นี่นะฮะ ต้นมันจะเริ่มใหญ่ นะฮะ เนี่ยฮะต้นไหนที่มันจะเดียวๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะใหญ่ เนี่ยนะครับ ซึ่งจะทำให้การแตกกอของมันเนี่ย เอ่อค่อนข้างดีนะฮะ พอแตกกอดีแล้วเนี่ยทีนี้ ไอการที่จะออกรวงที่จะเป็นผลผลิตออกมาเนี่ยมันก็น่าจะดีกว่า นะครับเพราะว่ามันไม่เบียดกันมันไม่ล้ม นะฮะนี่คือสาเหตุทำไมผมถึงไม่ทำนาหว่านนะฮะ ยอมเหนื่อยนะครับผิดแผนไปหน่อยว่าจะทำนาหยอด แต่ก็ เอ่อ มาทำนาดำฮะเหนื่อยหน่อย แต่เนี่ยฮะ อันนี้คือที่ดำไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ พอมันตั้งตัวได้เนี่ยเนี่ย เขียวเลย แล้วเริ่มเริ่มต้นเริ่มอวบนะฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็จะถอนนะเอาไว้ ไปดำตรง ตรงพื้นที่ว่างตรงนู้น นะเหลืออีกหน่อยเดียวแนวนี้วันนี้เสร็จแน่นอน นะครับ การเจริญเติบโตการออกรวงอะไรเนี่ยมันก็จะต่างกันแค่ไม่กี่วันนะครับ ซึ่งพอเวลาถ้าเกิดสมมติถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เก็บเกี่ยวได้พร้อมกันไปได้เลย นะครับ นะ ตรงไหนที่ดูเหมือนจะตายจะตายเนี่ย พอ เดินไปดูใกล้ๆเนี่ยมันจะมียอดหนึ่งที่เขียวขึ้นมานะฮะ นั่นแสดงว่ามันไม่ตายแน่นอนแต่มันจะโตช้ากว่าคนอื่นนิดหน่อยแต่พอมันตั้งตัวได้มันก็จะ โตทันกันนะครับ โอเคเดี๋ยวถอนกล้าต่ออีกหน่อยฮะเดี๋ยวก็จะพอแล้ว จะได้เอาไปดำตรงนู้นนะครับจะได้เสร็จเสร็จ ครับในครึ่งวันเช้านะครับก็ ดำนาเสร็จแล้ว ความจริงใช้เวลาแค่ วันสองวันก็เสร็จแล้วแหละ แต่ทีเนี้ยผม มีข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ มันก็เลย ผ่านมา หนึ่งสัปดาห์ นะฮะ ก็คือต้องทำงานประจำด้วยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรก็คือเสร็จแล้ว นะฮะ ทำนาเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ดำนาแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ เอ่อที่นี่ ฝนไม่ตก ฝนไม่มี ชลประทานก็ไม่มานะครับ ผมก็อาศัย สูบน้ำจากในบ่อปลา นะฮะ ในบ่อปลาที่ ผมเลี้ยงปลาไว้นั่นแหละ คือปีนี้เราจะใช้ตรงนั้นเป็นหลักนะฮะ น้ำชลประทานที่เขาจะที่เขาจะไหลมาเนี่ย มันก็จะ มาเสริมนะมาเสริมให้เราตรงนู้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าน้ำตรงนู้นมาเราก็ไม่ต้องสูบจากในบ่อของเราขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวในรอบบ่ายนะฮะในรอบบ่ายก็นี่เลย ต้องสางนะสะสางออก ถ้าเราทำประจำประจำมันมันจะไม่รกแบบนี้นะฮะ จะไม่รกแบบนี้นะครับแต่ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกนะโทษโควิดไว้ก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่ น่าเบื่อ แต่ต่อไปนี้คงไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแบบนี้แล้ว เพราะว่าวัคซีนผมก็ได้รับแล้วเรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วก็ผมอยู่ที่นี่ผมไม่ไม่ไม่ได้เจอใครอยู่แล้ว ผมอยู่คนเดียว ก็หมดปัญหาเรื่อง เอ่อการเว้นระยะห่างนะครับ โอเค ร้อนยืนกลางแดดเลย เดี๋ยวตัดหญ้าดีกว่า ไปครับ ครับก็หมดไปอีกวันนะ อากาศร้อนเสียงแห้ง ก็วันนี้ก็ได้งานไป ค่อนข้างเยอะ นะทั้งการตัดหญ้า แล้วก็ดำนานะส่วนที่เหลือ ก็เรียบร้อยนะดำนาเรียบร้อยไปแล้ว ทีนี้ก่อนจะกลับก็เดี๋ยวจะ สูบน้ำจากในบ่อปลาเนี่ย เติมเข้าไปในนาสัก ครั้งหนึ่งแล้วก็ ฝากเพื่อน นะฝากเพื่อนให้ให้มา สูบเติมให้นะสัก สองสามวัน สองสามวันเติมกันทีหนึ่ง ก็ ก็โล่งไปเยอะฮะตรงตรงตรงที่ผมนั่งอยู่เนี่ยตอนที่ตอนที่มานี่ก็หญ้าท่วมหัวเลยแหละ ก็ ตัดออก เรียบร้อยแล้ว หน้าบ้านแล้วก็บริเวณ ริมสระ ก็เรียบร้อย ก็จะเหลือด้านหลังนะด้านหลังตรงที่เป็น ที่จะไปทางทางนาทางนู้นนะ ที่ทำท้องร่องทำอะไรพวกนี้นั่นแหละแล้วก็ ด้านหลังที่ ข้างสระลูกใหญ่ อันนั้น ต้องกลับมาในคราวหน้า ก็ สองวันมีเวลาสองวันอาทิตย์หนึ่ง ก็ถือว่าได้งานไปพอสมควรนะหลังจากที่ ติดโควิด ไม่สามารถเดินทางมาได้ผมไม่ได้ติดโควิดนะหมายถึงติดสถานการณ์โควิด ก็จากนี้ไปก็น่าจะ กลับมาสู่สภาพเดิมก็คือ เตียโล่งเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็ ต้นไม้ต้นไร่ก็น่าจะ เพิ่มมากขึ้นเพราะว่า ด้านหลังก็ลง มะขามหวานนะแล้วก็ตรงนี้ก็ เอากาแฟมาปลูกต้นหนึ่ง นะ กล้วยก็นะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะมีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆ ก็ สิ่งที่ทำประจำปีก็จะมีนานะปีละครั้ง ก็จะวุ่นวายบ้างอะไรบ้างในแต่ละปีแต่ละรอบมันจะไม่เหตุการณ์จะไม่ซ้ำกันเพราะว่า ทำด้วย สถานการณ์ที่มันค่อนข้างไม่ปกติ แต่หวังว่าปีนี้น่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าแค่ ไม่ถึงสัปดาห์ดีก็ต้นข้าวที่เราปลูกไว้เนี่ย มันเขียวแล้วก็พอมันตั้งตัวได้เนี่ยมันเขียวแล้วก็ มันต้นมันใหญ่ขึ้นกกมันขยาย นะครับก็คิดว่าน่าจะดีน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเรามีการเตรียมตัวค่อนข้าง พอสมควรเพราะว่าทั้งมีการ ปลูกถั่วนะปลูกถั่วเขียว แล้วก็ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยคอกนะในการปรุงดินตรงนั้นเข้าไป ซึ่งผมมองว่ามันมันมันต่างจากคราวที่แล้วมากเพราะคราวที่แล้วเนี่ยจะต้นจะออกเหลืองๆนะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปดูกันยาวๆนะฮะ กินน้ำหมดไปหลายขวดแล้วเนี่ยขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร เสียงยังเป็นอย่างนี้เลย ก็นะฮะฝาก ติดตามนะ สำหรับคนที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่างานที่นี่มันก็จะ มันก็จะเกี่ยวกับต้นไม้จะเป็นส่วนใหญ่นะในในช่วงช่วงนี้ แต่ในส่วนไก่ของไก่เนี่ยคือตอนนี้กำลัง กำลังหาวิธีที่ว่าเราจะทำยังไงให้ให้ให้เราสามารถมีเวลามาจัดการกับมันได้ นะครับ ไอ้ครั้นจะฝากไว้กับ ตรงนี้มันก็คง ยังไม่เอาดีกว่า ก็เดี๋ยวให้มันพร้อมกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะพร้อมกว่านี้อีกนิดนึงก็จะ เอ่อ เลี้ยงไก่เป็นไก่ไข่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่ามันอยู่ในแนวทางที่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 ผมวางไว้อยู่แล้วนะฮะ เอ่อผมมีเรื่องจะบอกนิดนึงคือ ปีนี้เนี่ย มันมีฝนตกมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ช่วงสองสัปดาห์มาเนี่ยแทบจะไม่เห็นฝนเลยมีตกมานิดๆหน่อยๆนะ เห็นเลยว่าว่าบ่อเนี่ยบ่อบ่อปลาที่ผมมีอยู่เนี่ย ถึงมันจะเป็นน้ำที่ผมเออสูบเติมเข้าไปเรื่อยๆนะแต่ว่าคือมันก็เป็นแหล่งแหล่งกักเก็บน้ำได้ดี นะ เหมาะกับพื้นที่ที่ผมทำนาอยู่ด้านหลังตรงนี้ เพราะว่าเอ่อ บ่อขนาดนี้เติมน้ำลงไปตรงนี้มันจะพอดีต่อครั้ง ก็คือน้ำตรงนี้ไม่ถึงกับแห้งบ่อแต่ก็คือมันยุบลงไปครึ่งบ่อนิดๆนะเพราะบ่อลูกนี้ก็ไม่กว้างมาก นะ แต่ก็คือเที่ยวนี้ผมจะใช้ตรงนี้ เป็นหลักในการเติมน้ำเข้านา นะครับผมจะรอจากตรงนู้น น้ำชลประทานก็คือแล้วแต่มันเข้ามาก็โอเคก็เข้ามาก็เราก็ ไม่ต้องมาเอาน้ำตรงนี้ไป แต่ยามใดที่ตรงนู้นไม่มี เราจะเอาน้ำตรงนี้ นี่คือหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะฮะที่ท่านได้ทรงตรัสไว้นะครับ ว่าจะต้องมีสระน้ำนะจะต้องมีที่นาต้องมีที่อยู่อาศัยแล้วก็มีที่ปลูกต้นไม้ปลูกผัก นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะ ถ้าบ้านใครมีพื้นที่เหลือก็ลองทำดูครับ ผมคิดว่ามันคุ้มนะได้ได้ทั้งเลี้ยงปลาแล้วก็มีแหล่งน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้อะไรได้ ลองทำดูครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะแค่นี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเติมน้ำเข้านาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ จะเตรียมตัวกลับแล้ว นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะเติบโตไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ